รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สัพเพ สัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับในช่วงนี้อยู่ในช่วงของเทศกาลทอดกฐินในหลายวัดและหลายสถานที่ ก็ดำเนินการในการทอดกฐินและมีเจ้าภาพนะครับโดยเฉพาะที่แห่งหนึ่งที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นก็มีพิธีทอดกฐินที่วัดมหาจุฬาลงกรณราชูทิศครับในการนี้พระเดชพระคุณพระเทพปวรเมธีรองอธิการบดีฝ่ายบริหารรักษาการเจ้าอาวาสวัดมหาจุฬาลงกรณราชูทิศได้กล่าวสัมโมทนียกถาครับรายละเอียดของสัมโมทนียกถาของพระเดชพระคุณนั้นเป็นอย่างไรบ้างเราไปติดตามชมเลยครับ
เรื่องกฐินนั้น เป็น พระบรมพุทธานุญาต ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ประทานอนุญาตการทอดกฐิน ก็คือมีวัตถุประสงค์ที่จะถวายผ้าแก่พระภิกษุผู้ขาดแคลน สมัยหนึ่ง มีภิกษุชาวเมืองปาฐาจำนวนสามสิบรูป ซึ่งมีความประสงค์จะเข้าเฝ้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เดินทางมาจะมาเข้าเฝ้า แต่ว่าเนื่องจากว่าอยู่ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา จึงได้พักแรมอยู่ที่เมืองสาเกตเมืองสาวเมืองสาสาเกตเมืองสาวัตถี หลังจากออกจำพรรษาการแล้วครบสามเดือนแล้ว จึงเดินทางต่อมาเฝ้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาและหลังจากออกพรรษานั้นเป็นช่วงฤดูฝน พระภิกษุทั้งสามสิบรูปนั้นก็เดินทางมาด้วยความยากลำบาก มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าด้วยผ้าจีวรนั้น เปียกปอนไปด้วยน้ำและโคลนตม พระเจ้าได้เห็นดังนั้นจึงได้มีพระบรมพุทธานุญาต ว่าอนุญาตเราตถาคตก็คือพุทธเจ้า อนุญาตให้พระภิกษุนั้นมีผ้าใหม่ ก็คือมีจีวรครองใหม่ได้ จึงเป็นที่มาของพระบรมพุทธานุญาตให้มีการทอดกฐินตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา และผู้ที่ได้รับอนุญาตให้เป็นผู้ทอดกฐินเป็นคนแรก ก็คือนางวิสาขามหาอุบาสิกา เพราะนั้นผู้ที่มาทอดกฐินที่วัดมหาจุฬานั้น ส่วนใหญ่เป็น ญาติของนางวิสาขามหาอุบาสิกาทั้งสิ้น ก็คือเป็นผู้หญิง เริ่มตั้งแต่คุณหญิงสมปองวันนิสร คุณโยมดอกเตอร์อุไรศรีคนึงสุขเกษมเป็นต้น รวมทั้ง คณะ แม่ชีทองสุขนามเจ็ดสี แม่ชีระเบียบธีรยานี ดอกเตอร์จันทร แสงสุวรรณวาว ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงที่มาทอดกฐินที่วัดมหาจุฬา แต่ว่าผู้ชายก็อย่าเพิ่งน้อยใจนะ เพราะว่าเราก็มาร่วมช่วยกันแหละ แต่ว่าประธานทอดกฐินส่วนใหญ่จะเป็นสุภาพสตรี ก็เป็นลูกหลานของนางวิสาขามหาอุบาสิกา ผู้ได้รับพระบรมพุทธานุญาตให้เป็นผู้ทอดกฐินเป็นคนแรก การทอดกฐินนั้นก็คือกฐินนั้นหมายถึงไม้สะดึง ไม้สะดึงซึ่งนำเอามาเป็นกรอบในการขึงผ้า เพราะว่าสมัยก่อนนั้นไม่มีผ้าสำเร็จรูปเหมือนที่เราถวายในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นจึงต้องหาผ้าบางสุกุล มา ตัดมาเย็บมาย้อมแล้วก็มาขึงทำผ้าจีวร และก็ต้องทำให้เสร็จภายในวันนั้น เพราะฉะนั้นกฐินจึงหมายถึงไม้สะดึง ซึ่งนำเอาเป็นกรอบในการขึงผ้า ขึงผ้าที่จะ ทำเป็นผ้าจีวรนั่นแหละ เราเรียกว่ากฐิน เพราะฉะนั้นจึงเป็นที่ นิยมเป็นประเพณีนิยมสืบทอดกันมาว่าการทอดกฐินนั้นก็นอกจากเป็นพระบรมพุทธานุญาตแล้ว สัญลักษณ์ของการทอดกฐินก็คือไม้สะดึง ซึ่งทำมาเป็นกรอบ ในการขึงผ้าที่จะทำเป็นผ้าไตรจีวร อันนี้ก็เป็นประวัติความเป็นมาโดยสังเขปของการ ทอดกฐิน เพราะฉะนั้นบุญกฐินนั้นจึงถือว่าเป็นบุญพิเศษ เป็นบุญพิเศษอย่างไร บุญกฐินนั้นเป็นบุญพิเศษก็เพราะว่า เป็นบุญที่มีข้อจำกัด ข้อจำกัดประการที่หนึ่งก็คือจำกัดด้วย ไทยธรรม ไทยธรรมสำหรับกฐินนั้น ไทยธรรมก็คือผ้าไตรจีวร บริวารจะมีมากขนาดไหนเนี่ย ถ้าขาดผ้าไตรจีวรก็คือผ้ากฐินเนี่ย กฐินนั้นก็จะไม่เป็นกฐิน เพราะฉะนั้นความสำคัญของกฐินก็คือผ้าไตรจีวร อาจจะเป็นผ้าไตรจีวรทั้งชุด หรือผ้าผืนใดผืนหนึ่งก็ได้ สมัยก่อนนั้นไม่มีผ้าสำเร็จรูปเหมือนปัจจุบันก็ตัดเย็บย้อมให้เสร็จภายในวันนั้น ก็แค่ผืนเดียวก็ได้ เรียกว่าเป็นผ้ากฐิน เพราะฉะนั้นความสำคัญของกฐินก็คือจำกัดด้วยไทยธรรมก็คือผ้า ผ้าไตร ถ้าขาดผ้าไตรไม่เป็นองค์กฐิน ถ้าขาดอื่นๆยังพอได้นะ แต่ว่าขาดผ้าไตรไม่ได้ เพราะว่าผ้าไตรเป็นหัวใจของ องค์กฐิน อันนี้เป็นข้อจำกัดประการที่หนึ่ง ข้อจำกัดประการที่สองก็คือกฐินนั้น เป็นสังฆทานเท่านั้น คำว่าสังฆทานก็คือไม่เฉพาะเจาะจงกับพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง เมื่อสักครู่นี้ญาติโยมทั้งหลายได้เห็น ท่านพระครูศรี จริยบัณฑิตได้สมมุติเขาเรียกอัปโลก ว่าผ้ากฐินนั้นเป็นผ้าที่บริสุทธิ์ ดุจล่องลอยมาท่ามกลางนภาอากาศ ไม่เฉพาะเจาะจงแก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ถ้าเห็นสมควรจะถวายแก่รูปใดรูปหนึ่งก็ให้พระสงฆ์ทั้งนั้นได้ เขาเรียกว่าโหวต โหวตในการที่จะมอบถวายให้แก่พระสงฆ์รูปนั้น สมัยก่อนนี้ผู้ที่จะได้ครองผ้ากฐินก็คือผู้ที่ขาดแคลน ก็คือไม่มีผ้าผ้าขาด หรือผ้าที่ชำรุดทรุดโทรมก็ถวายองค์นั้น แต่ว่าปัจจุบันนี้การหาผ้าเนี่ยไม่ยากนัก ส่วนใหญ่ก็ถวายเจ้าวาด แต่เผอิญว่ารักษาการเจ้าวาดไม่ได้จำพรรษาอยู่ที่นี่ จำพรรษาอยู่ที่วัดประยุรวงศาวาสอานิสงส์จะไปรับที่วัดประยุรวงศาวาส เพราะนั้นก็ถวายพระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งที่จำพรรษาถ้วนไตรมาสที่อยู่ในอาวาสหลังนี้อาวาสแห่งนี้ พระสงฆ์ก็ มีฉันทานุมัติ มอบถวายแก่ท่านพระครูศรีจริยบัณฑิตตามที่ท่านได้อปโรก เพราะฉะนั้นกฐินจึงเป็นบุญสังฆทาน ไม่ได้เฉพาะเจาะจงก่อนหน้านี้ไม่รู้ว่าใครจะได้นะ แต่ว่าพระสงฆ์ยอมรับก็เรียกโหวตว่าจะถวายรูปใดรูปหนึ่ง และก็เป็นฉันทามติ ไม่มีเสียงคัดค้าน ก็ถือว่าเป็นสังฆทาน นอกจากนั้นบุญกฐินยังมีข้อจำกัดเรื่องกาลเวลา เขาเรียกว่ากาลทาน กฐินนั้นสามารถทอดได้แค่ภายในหนึ่งเดือนเท่านั้น นับตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำ เดือนสิบเอ็ด ไปสิ้นสุดเอาวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง รวมเวลาหนึ่งเดือนพอดี เรียกว่ากาลทาน จำง่ายๆก็คือว่าหลังจากออกพรรษา วันมหาปวารณาหนึ่งวัน หลังจากนั้นจะมีพิธีทำบุญตักบาตรเรียกว่าตักบาตรเทโวโลหนะ นับตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเป็นต้นไป สามารถเริ่มต้นทอดกฐินได้ และต้องทอดภายในสิ้นสุดไม่เกินขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง จำง่ายๆก็คือวันลอยกระทง เพราะฉะนั้นภายในหนึ่งเดือนเนี่ย ใครมีความประสงค์จะเป็นเจ้าภาพทอดกฐิน หรือไปร่วมบุญกฐินวัดไหนจะทอดกฐินอย่างไรก็ต้องทำให้เสร็จภายในหนึ่งเดือนนี้ หลังจากหนึ่งเดือนนี้ จะทอด จะมีบริวารกฐินมากน้อยขนาดไหนถือว่าไม่เป็นกฐิน เพราะว่ากฐินนั้นเป็นกาลทาน ทอดภายในหนึ่งเดือนเท่านั้น หลังจากนั้นเป็นผ้าป่าแล้วไม่ใช่กฐินอันนี้เป็นข้อจำกัดเรื่องกาลทาน นอกจากนี้ กฐินนั้นยังจำกัดเรื่องกาลเวลา เวลาทอดกฐินนั้นจะต้องทำให้แล้วเสร็จภายในวันนั้น เมื่อก่อนนี้เขาเรียกว่าจุลกฐิน จุลกฐินต้องหาผ้ามาตัดมาเย็บมาย้อมมาขึงมาทำจีวร ต้องทำให้เสร็จภายในวันนั้นจึงต้องอาศัยความสมัครสมานสามัคคี เราเรียกว่าจุลกฐิน เพราะนั้นทำอะไรเร่งๆด่วนๆเขาเรียกว่าจุลกฐิน จุลกฐินก็หมายความว่าต้องทำให้เสร็จภายในวันนั้น กฐินจะทอด เลยเลยวันไม่ได้ อย่างวันนี้ทอดวันนี้พระสงฆ์เสร็จจากพิธีนี้แล้วก็จะไปกรานกฐินภายในวันนี้ เพราะฉะนั้น การทอดกฐินต้องให้เสร็จภายในวันนั้น จะเกินวันนั้นไปไม่ได้ ถือว่าไม่สมบูรณ์เรียกว่ากฐินเดาะ นอกจากนี้ข้อจำกัด ของการทอดกฐินก็คือว่า พระที่อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาส จะต้องมีจำนวนห้ารูปขึ้นไป ต้องมีห้ารูปขึ้นไปวัดมหาจุฬาลงกรณราชูทิศ ที่อยู่จำพรรษาจริงๆมีสิบสองรูป สามเณรอีกสองรูปเป็นสิบสี่รูป และที่อาตมาไปไปมาๆอีกก็เป็นสิบห้ารูป แต่ว่าที่อยู่จำพรรษาอีกสองร้อยกว่ารูปเกือบสามร้อยรูปนั้น จำพรรษาอยู่ที่หอพัก แต่ว่ามาจำพรรษาสังกัดที่วัดมหาจุฬาลงกรณราชูทิศแห่งนี้ ซึ่งท่านจะมาร่วมอนุโมทนาและมากรานกฐินหลังจากนี้ เราจะได้ไปร่วมถวายไทยธรรมท่านในตอนนั้น อันนี้ก็เรียกว่าพระที่อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาส ต้องมีจำนวนห้ารูปขึ้นไป สี่รูปเป็นเขาเรียกว่าเป็นครบองค์สงฆ์ รูปที่หนึ่งเป็นองค์ครองเพราะฉะนั้นต้องห้ารูปขึ้นไป ถามว่าถ้าพระไม่ถึงห้ารูปทอดกฐินได้ไหม ก็ตอบว่าทอดได้ แต่ต้องไปนิมนต์วัดอื่นมาให้ครบห้ารูป วัดอื่นที่มาครบให้ครบห้ารูป สมมติว่าวัดนี้มีสามรูป ทอดกฐินไม่ได้ ต้องมีอย่างน้อยห้ารูป ไปนิมนต์วัดอื่นมาอีกสองรูปให้ครบห้ารูป จึงทอดกฐินได้ เรียกว่าเป็นไปตามข้อจำกัด แต่ว่าอีกสองรูปที่นิมนต์มาเนี่ยไม่ได้อานิสงส์กฐินจากการทอดกฐินของวัดนี้ ท่านก็จะได้อานิสงส์กฐินวัดที่ท่านอยู่จำพรรษาท่วนไตรมาส อย่างอาตมานี้ อาตมาจำพรรษาการอยู่ที่วัดประยุรวงศาวาส ก็จะไปรับอานิสงส์ที่วัดประยุรวงศาวาส ซึ่งปีนี้จะทอดกฐินวันสุดท้าย ก็คือวันที่สิบห้าพฤศจิกายน วันลอยกระทงพอดี ใครที่สะดวกก็เชิญไปร่วมนะ ทอดกฐินวัดประยุรวงศาวาส อันนี้เขาเรียกว่าเป็นข้อจำกัด ข้อจำกัดประการต่อมาก็คือว่าวัดแต่ละวัด สามารถจัดทอดกฐินได้ครั้งเดียวเท่านั้น อย่างวัดมหาจุฬาลงกรณราชูทิศ จัดทอดกฐินในวันนี้ วันพรุ่งนี้หรืออาทิตย์หน้าจะจัดต่อไปไม่ได้นะ แม้จะอยู่ใน ในช่วงหนึ่งเดือน ข้อจำกัดก็คือวัดแต่ละวัดสามารถจัดทอดกฐินได้ครั้งเดียว พระที่อยู่จำพรรษาท่วนไตรมาสก็รับกฐินได้ครั้งเดียว จะรับสองครั้งสามครั้งไม่ได้ วัดก็จะทอดสองครั้งสามครั้งไม่ได้ อันนี้ก็คือข้อจำกัดของการทอดกฐิน ดังกล่าวแล้ว โดยสรุปแล้วก็คือกฐินเป็นทานพิเศษ ทานพิเศษอะไรบ้าง หนึ่งก็คือเป็นสังฆทานเท่านั้น กฐินเป็นสังฆทานไม่เป็นทานประเภทอื่น เป็นสังฆทานอย่างเดียว สองก็คือเป็นกาลทาน ก็คือมีข้อจำกัดด้วยการทอดไม่เกินหนึ่งเดือน และการทอดกฐินก็ไม่เกินหนึ่งวัน ทอดวันไหนก็ให้เสร็จภายในวันนั้น นอกจากนี้กฐินยังเป็นเอกทาน คำว่าเอกทานก็หมายถึงว่า ปีหนึ่งมีครั้งเดียว ปีหนึ่งเทศกาลทอดกฐินมีครั้งเดียว และมีเดือนเดียวเท่านั้น มีปีเดียวก็ครั้งเดียว เดือนหนึ่งก็คือเดือนเดียว แล้วก็ทอดวันเดียว แล้วก็พระที่รับก็รับได้ครั้งเดียว วัดแต่ละวัดที่รับกฐินก็รับได้หนึ่งครั้ง เพราะนั้นกฐินจึงเป็นเอกทาน ปีหนึ่ง เดือนหนึ่ง วันหนึ่ง รับได้ครั้งหนึ่ง พระที่รับก็รับได้ครั้งเดียวก็เป็นเอกทาน และที่สำคัญก็คือกฐินนั้นเป็นอัคคมหาทาน เขาเรียกว่าเป็นมหาทานที่มีผลเลิศ เรียกว่ามีอานิสงส์มากนั่นแหละ เพราะฉะนั้นการที่จะเป็นเจ้าภาพทอดกฐินนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย จะต้องเตรียมการเขาเรียกว่าเตรียมการจองกฐิน แล้วก็เตรียมบริวารกฐิน อุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกฐิน เพราะฉะนั้นกฐินจึงต้องเตรียมการค่อนข้างมาก เจ้าภาพแต่ละเจ้าภาพนั้นจะทอด กี่ครั้งก็ได้นะ แต่ว่าต้องเตรียมการประสานงานกับทางวัด ถ้าเป็นวัดหลวงก็ต้องไปจอง ไปจองเขาเรียกว่ากฐินพระราชทาน เพราะฉะนั้นการทอดกฐินจึงเป็นบุญใหญ่ จึงต้องอาศัยเวลาเตรียมการ ต้องอาศัยปัจจัยเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นอานิสงส์กฐินจึงเป็นอัคคมหาทาน เขาเรียกว่าทานที่มหาทานที่มีบุญกุศลเป็นเลิศ อันนี้คือการทอดกฐิน ถามต่อไปว่าแล้วผู้ที่ จะทอดกฐินนั้นเป็นใคร ผู้ที่สามารถทอดกฐินนั้นอย่างที่กล่าวไปเป็นเบื้องต้นว่า บรรพชิตก็ทอดได้ คฤหัสถ์ก็ทอดดี เพราะฉะนั้นเจ้าภาพหรือทานบดีผู้ทอดกฐินนั้นไม่จำกัดเฉพาะคฤหัสถ์เท่านั้น พระก็ทอดได้ วันนี้อาตมาก็ร่วมบุญกฐินไปด้วย เท่าไหร่ไม่บอก แต่ว่าเท่าๆกับโยมนั่นแหละ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มีทั้งญาติโยมก็ประธานเขาเรียกว่าประธานกฐินทอดกฐิน ก็คือคุณหญิงสมปองวรรณิสรพร้อม บุตรธิดาและหลานๆ แล้วก็มีคุณโยม ดอกเตอร์อุไรศรีคนึงสุขเกษม รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อุไรวรรณคนึงสุขเกษม คณะแม่ชีทองสุขนามเจ็ดสี คณะแม่ชีระเบียบธีระยานี คณะของคุณดอกเตอร์นวรัตน์เพชรมาก คณะของศิษย์ วัดพระธรรมกายเป็นต้นนะ อันนี้เฉพาะที่สามารถระบุนามได้ แต่ว่ายังมีทานบดีอีกเป็นจำนวนมากที่ได้มาร่วมบุญทอดกฐินในวันนี้ ทั้งพระทั้งโยมวันนี้ก็ท่านเจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรก็มาร่วมบุญกฐินด้วย เพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นทานบดีทอดกฐินนั้น ทอดได้ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ ทานบดีนี่ไม่จำกัดนะว่าจะทอดกี่ครั้งก็ได้ สมมติว่าท่านจะทอดสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งแล้วทอดกี่วัดก็ได้นะ ญาติโยมบางท่านเนี่ยรับเป็นเจ้าภาพทอดกฐินห้าหกวัด บางทีกฐินตกค้างไม่มีคนรับเป็นเจ้าภาพโยมก็ไปรับเป็นเจ้าภาพทอด เพราะฉะนั้นเจ้าภาพทอดกฐินเนี่ยทอดได้ทั้งพระก็คือบรรพชิต ที่เป็นเจ้าภาพแล้วก็ญาติโยมสามารถทอดได้แล้วก็ไม่จำกัดจำนวนกี่ครั้งไม่จำกัดวัดว่ากี่ครั้ง อยู่ที่กำลังศรัทธาว่ามีกำลังศรัทธาจะทอดได้ขนาดไหนอย่างไร ส่วนใหญ่วัดเดียวก็ก็ต้องเตรียมการพอสมควร ผู้ที่จะทอดหลายๆวัดได้เนี่ยต้องมีกำลังศรัทธามหาศาลถึงสามารถจะทอดได้ อันนี้เรียกว่า ผู้ที่ทอดกฐิน ส่วน ผู้ ที่ได้อานิสงส์ของการทอดกฐินเนี่ยกฐินเป็นบุญประเภทหนึ่ง ในสองประเภทที่ ได้อานิสงส์ทั้งผู้ทอด ทั้งผู้ถวายและผู้รับถวาย ก็หมายความว่า พระที่รับกฐินเนี่ยท่านก็ได้อานิสงส์ อานิสงส์ของการรับกฐิน อานิสงส์ของท่านที่ได้รับก็คือไปไหนเนี่ยหลังจากนี้แล้วเนี่ยไปไหนไม่ต้องบอกลา ปกติแล้วจะไปไหนก็ต้องบอกลาว่าจะไปโน่นไปนี่ แต่ว่าอานิสงส์ของกฐินท่านบอกว่าไปไหนก็ไม่ต้องบอกลา แต่ว่าภายในเขตช่วงกาลกฐิน สองก็คือไปไหนก็ตามเนี่ยไม่ต้องนำผ้าไตรจีวรไปด้วย ไปหาข้างหน้าได้ไม่ต้องนำผ้าไตรจีวรไปด้วย ต่อมาก็คือว่าอานิสงส์ของกฐินของพระเนี่ย สามารถฉันคณะโพธได้ คำว่าฉันคณะโพธได้ก็คืออะไร ร่วมวงฉันได้ นั่งฉันร่วมกันได้ เขาเรียกว่าคณะโพธ ปกติแล้ว พระสมัยโบราณก็จะแยกฉันใช่ไหม สมัยปัจจุบันก็แยกฉันก็มีแต่ว่านั่งวงก็มี แต่ว่าอานิสงส์ของการรับกฐินเนี่ยสามารถร่วมวงฉันได้เขาเรียกว่าคณะโพธ และไปไหนก็จะก็เรียกว่ามีสามารถมีอดิเรกลาภมีจีวรเขาเรียกว่ารับเพิ่มเติมได้ อันนี้เป็นอานิสงส์ของพระที่รับกฐินเป็นต้นนะนะ ส่วนญาติโยมที่เป็นทานบดีเนี่ยอานิสงส์อย่างที่กล่าวแล้ว เพราะว่ากฐินเป็นอัคคมหาทาน มีผลมีพรานิสงส์เป็นเลิศอยู่แล้ว เขาเรียกว่าบุญใหญ่กุศลใหญ่ก็คือบุญการทอดกฐินนี่แหละ เพราะฉะนั้นผู้ที่รับอานิสงส์ก็คือได้ทั้งผู้ทอดและอานิสงส์เกิด ทั้งแก่ผู้รับด้วย อันนี้คือการทอดกฐิน การทอดกฐินนั้นสมัยก่อนจนถึงสมัยปัจจุบันเนี่ยแบ่งเป็นสองประเภทใหญ่ๆประเภทหนึ่งเขาเรียกว่าจุลกฐิน จุลกฐินต้องต้องหาผ้า หาผ้าบางสุกุลมาตัดมาเย็บมาย้อมมาทำเป็นจีวรหรือผ้าผืนใดผืนหนึ่งเป็นผ้ากฐินเนี่ย และทำให้แล้วเสร็จภายในวันนั้น เพราะฉะนั้นจึงต้องอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือ เอ่อก็เรียกว่าความสามัคคีของทุกภาคส่วนมาช่วยกันตัดมาเย็บมาย้อมมาทำให้สำเร็จเป็นผ้ากฐิน ผ้าไตรจีวรหรือเป็นผ้ากฐินให้เสร็จภายในวันนั้นเรียกว่าจุลกฐิน เพราะฉะนั้นคำว่าจุลกฐินนั้นจึงเป็นที่มาของ ของความหมายของความรีบด่วน เพราะว่าต้องทำให้เสร็จภายในวันนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราจะกล่าวว่าเอางานใหญ่ๆงานรีบด่วนเรียกว่าจุลกฐินใช่ไหม เป็นสัญลักษณ์ของงานรีบด่วน ส่วนปัจจุบันนี้เรามีผ้าไตรสำเร็จรูป สามารถที่จะเตรียมการหามาได้โดยไม่ยากนัก เป็นเขาเรียกว่ามหากฐิน เราก็สามารถหาผ้าไตรอย่างเช่น มอบให้โยมได้ช่วยกันถวายเป็นบริวารกฐินนี่แหละรวมทั้งบริวารกฐินอื่นๆนั้น นี่เรียกว่าเป็นมหากฐินแต่ว่าทั้งจุลกฐินมหากฐินนั้นต้องทอดให้เสร็จภายในวันนั้น อันนี้คือประเภทของกฐิน อันนี้คือชนิดของกฐินส่วนประเภทของกฐินมีอยู่ห้าประเภท หนึ่งก็คือกฐินหลวงสองกฐินต้นสามกฐินพระราชทานสี่กฐินราชหมายถึงราษฎร และก็ห้ากฐินสามัคคี นี่คือประเภทของการทอดกฐิน การทอดกฐินนั้นมีพลานิสงส์อย่างไร มีพลานิสงส์โดยสรุปก็คือว่าการทอดกฐินเป็นบุญสี่สอ เป็นบุญสี่สอประกอบด้วยก็คือหนึ่งเป็นบุญประเพณี หรือเป็นบุญเสียสละ เป็นบุญประเพณีหรือเป็นบุญเสียสละ เพราะฉะนั้นการที่จะทอดกฐินแต่ละครั้งนั้นจะต้องเสียสละเสียสละอะไรเสียสละกำลังทรัพย์เสียสละกำลังสติปัญญาเพราะจะต้องใช้ ความวิริยะอุตสาหะในการเตรียมการค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นบุญกฐินสอประเภทที่หนึ่งจึงเป็นบุญเสียสละ หรือบุญประเพณี ประเภทที่สองเป็นบุญสามัคคี กฐินนั้นถือว่าเราจะต้องร่วมด้วยช่วยกันลำพังคนใดคนหนึ่งไม่สามารถที่จะจัดทอดกฐินได้มันต้องอาศัยผู้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง อย่างวันนี้เห็นชัดเลยว่ามีญาติโยมสาธุชน รวมทั้งพระคุณเจ้าได้มาร่วมในพิธีทอดกฐินเป็นจำนวนมาก เราเรียกวันนี้ว่าเป็นกฐินราชก็ได้ก็คือหลายคณะมาร่วมเป็นทานบดี หรือจะเรียกว่าเป็นกฐินสามัคคีก็ได้เพราะว่ามีหลายคณะมาร่วมด้วยช่วยกัน ทุกภาคส่วนทั้งที่เอ่ยนามและไม่เอ่ยนาม นี่เรียกว่าเป็นบุญสามัคคี สองประการต่อมาบุญกฐินเป็นบุญศักดิ์ศรี เป็นบุญศักดิ์ศรีของชาวพุทธ ท่านทั้งหลายที่เป็นพุทธศาสนิกชนก็ตั้งกัลยาณจิตนึกตั้งจิตเป็นกุศลว่าในชาติหนึ่ง ประสงค์ที่จะเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสักครั้งหนึ่ง หรือจะกี่ครั้งก็แล้วแต่อย่างน้อยสักหนึ่งครั้งเพราะว่ากฐินนั้นเป็นอัคคมหาทาน มีพลานิสงส์มาก เพราะฉะนั้นการทอดกฐินจึงมีพลานิสงส์เป็นบุญศักดิ์ศรีของชาวพุทธเพราะฉะนั้นการที่เราได้มาร่วมบุญในการทอดกฐินก็รักษาศักดิ์ศรีของชาวพุทธ
วัดมหาจุฬาลงกรณราชูทิศนั้นเกิดขึ้นจากดำริของหลวงพ่อพระพรหมมังคลาจารย์หรือหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุที่ได้สร้างอุโบสถกลางน้ำขึ้นมาแล้วก็ทางมหาวิทยาลัยก็ได้กันพื้นที่แห่งหนึ่งนะครับในการจัดให้เป็นวัดมหาจุฬาลงกรณราชูทิศและขณะนี้ก็กำลังมีการบูรณะอุโบสถซึ่งหลวงพ่อปัญญาได้สร้างขึ้นเพื่อให้สวยงามครับกฐินในครั้งนี้ก็เพื่อนำปัจจัยส่วนหนึ่งนะครับไปบูรณะซ่อมแซมอุโบสถกลางน้ำให้มีความสวยงามสมกับเป็นวัดของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับซึ่งในขณะนี้พระเดชพระคุณพระเทพวรเมธีรองอธิการบดีฝ่ายบริหารและรักษาการเจ้าวาดก็ดำเนินการครับท่านใดที่ประสงค์จะร่วมส่งเสริมและสนับสนุนก็สามารถที่จะร่วมได้นะครับโดยไปเยี่ยมชมวัดมหาจุฬาลงกรณราชูทิศแห่งนี้ยังมีความสวยงามอยู่ดังเดิมครับสำหรับวันนี้รายการหมดเวลาครับผมสมหมายสุภาษิตและทีมงานลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
จุฬาเป็นสีสง่าเพื่อข้าได้ยน ทั่วทุกแห่งหนมืดมนหรือสว่างห่างไกลหรือไกล สะสมสีทองเรืองเหลืองอารามช่างงามจับใจ รังสีแผ่ไป ทั่วในนคราและป่าดงดอน